ชายพิการผู้แสนเศร้า บุคคลเสื่อมจากทรัพย์สมบัติฝืดเคืองด้วยโภคะทั้งหลาย ย่อมหามิตรสหายยาก ชีวิตมนุษย์นี้ย่อมดับไปในวันนี้พรุ่งนี้ดุจน้ำค้างที่ติดอยู่บนยอดหญ้า ดึกดื่นเข้าไปแล้วแต่คอฟฟี่ช็อปในโรงแรมเบลแอร์ปรินเซสสุขุมวิทซอย 5ยังคงอุ่นหนาฝาคั่งด้วยแขกเรือเกือบเต็มห้อง ดื่มกินและสวนเสเฮฮาประหนึ่งจะไม่แยแสว่ากาลเวลาได้ล่วงเลยไปขนาดไหน ด้านในสุดริมผนังซ้ายมือเป็นโต๊ะใหญ่ มีชายหญิงนั่งดื่มเหล้าดื่มเบียร์อยู่เกือบ10 คน หัวโต๊ะเป็นชายวัย40เศษแต่งกายด้วยเสื้อผ้าค่อนข้างเก่าแทบจะเป็นมอซอด้วยซ้ำ หวีผมเป๋ปรกหน้าผากหน้าเสี้ยมดูซีดเซียวขอบตาดำคล้ำดวงตาที่จมลึกอยู่ในเบ้าเหม่อลอยคล้ายกับไม่แยแสชายหญิงอ่อนวัยกว่าผู้นั่งร่วมโต๊ะ พลางพูดจายั่วเย้าหัวเราะตกกระซิกกันด้วยความผาสุก เอาเบียร์อีกสักแก้วสิครับพี่พงษ์ ชายหนุ่มที่นั่งด้านซ้ายพยักพเยิดยิ้มยิ้ม สนุกกับน้องๆหน่อยครับพี่ อัวจัดการเอง ชายอีกคนผู้นั่งด้านขวารีบเอี้ยวตัวไปหยิบเบียร์มารินเติมให้ สั่งกับแกล้มอะไรดีครับพี่เป็ดย่างไก่อบเกลือหรือว่าปูดองอ๋อกุ้งแช่น้ำปลาก็ไม่เลวนะครับ สมพงษ์หรือชายวัยกลางคนผู้นั้นฝืนยิ้มพยักหน้าแบบคนใจดี ตามใจสิพวกลืออยากกินอะไรก็สั่งมาเลยหรืออยากจะสั่งอาหารอินเดียจากห้องโน้นมาก็ไม่เลวลองกินแกงดานหรือแกงถั่วกับจาปาตีก็ได้ ไม่ต้องห่วงอัวหรอกเพราะกับแกล้มของอัวมีอยู่แล้ว แม้เจ้าภาพเล่นไม่สั่งอะไรอย่างนี้พวกผมก็เกรงใจแย่ ชายหนุ่มอีกคนพูดปนหัวเราะแต่กลับกวักมือเรียกพนักงานเสิร์ฟเข้ามาสั่งอาหารดีๆแพงๆมาเพิ่มเติมอีก 4-5 อย่าง แต่ชายวัย40เศษที่ถูกทุกคนเรียกว่าพี่ไม่แยแส ในตาตกลงมองดูกับแกล้มของตนด้วยแววตาเลื่อนลอยดังเดิม อาหารจานโปรดที่ตั้งอยู่ตรงหน้าเขามีเพียง2อย่างเท่านั้นคือไชโป๊ผัดไข่กับยำไข่เค็ม สมพงษ์ไม่แน่ใจว่าเขาชอบอาหาร2อย่างนี้หรือเปล่าแต่เขาก็กินมันมาเกือบตลอดชีวิตตั้งแต่จำความได้ บางวันหรือหลายๆวันก็มีแต่ข้าวกับไชโป๊ผัดไข่อย่างเดียว มันคืออาหารที่สร้างเลือดเนื้อเขามาตั้งแต่น้อยคุ้มใหญ่คืออาหารที่สร้างชีวิตให้ยืนยาวมาจนถึงป่านนี้ ชีวิตที่แสนจะทนทุกข์ทรมานสิ้นดีณบัดนี้ภาพต่างๆที่แวดล้อมอยู่รอบๆกายก็พลันพร่าเลือนหายไป เสียงหัวเราะสนุกสนานเฮฮาเคล้ากับเสียงเพลงขับกล่อมแว่วหวานหญิงชายเกือบ100 คนผู้กำลังมึนเมาด้วยเหล้าและเบียร์เสียบอาหารแพงๆก็ราวกับจะกลายเป็นภาพในความฝันอันเลือนราง ภาพที่ไหวกระเพื่อมแทรกซ้อนขึ้นมาจนเด่นชัดอยู่ตรงหน้าเขานี่ต่างหากที่เป็นความจริงทั้งเพ คฤหาสน์เก่าแก่ริมซอยนานาเหนือเมื่อ40 ปีก่อนคือบ้านเกิดของเด็กชายผู้ขาพิการข้างหนึ่ง ลีบเล็กมาตั้งแต่กำเนิดอาศัยที่พ่อแม่มีฐานะคหบดี จึงได้รับความรักใคร่ทนุถนอมดังแก้วตาก็ปานกัน แต่เมื่ออายุได้เพียง3 ขวบเด็กชายสมพงษ์ก็ต้องมากำพร้าแม่ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่ซอยบ้านนั่นเอง ไม่ช้าไม่นานพ่อก็มีเมียใหม่นิสัยเจ้ายศเจ้าอย่างแสดงความจริงชังรังเกียจลูกเลี้ยงจนออกนอกหน้า กอบกับตนก็มีบุตรทั้งหญิงและชายอีก4 คนสมพงษ์จึงถูกอเปหิจากตึกใหญ่ ให้ไปซุกหัวนอนอยู่ในเรือนแถวของคนรับใช้ทางด้านหลังของตึก เด็กชายได้เรียนเพียงประถม4ก็ต้องถูกแม่เลี้ยงให้ลาออกมาช่วยงานทางบ้านต้องทำงานต่างๆไม่ผิดกับคนรับใช้ทั้งล้างชามกวาดบ้านถูเรือนรดน้ำต้นไม้จิปาถะ อาหารการกินดีๆที่เคยได้รับปรนเปรอเมื่อมารดายังมีชีวิตอยู่ก็ราวกับกลายเป็นอาหารทิพย์ในความฝัน เพราะแม่เลี้ยงจะกำชับให้แม่ครัวทำกับข้าวให้สมพงษ์กินเพียง2 อย่างเท่านั้นเอง นั่นก็คือวนเวียนอยู่แต่ผัดไชโป๊กับไข่เค็ม บางครั้งสมพงษ์เกิดพลั้งพลาดเวลาทำงานเช่นหกล้มบ้างระหว่างรดน้ำต้นไม้หรือถูบันไดตึกใหญ่จึงกลิ้งตกลงมาเพราะร่างกายไม่สมประกอบถึงกับหัวแตกขาแพลงจับไข้หนาวสั่นจนต้องนอนสมลุกไม่ขึ้น ก็มักจะถูกแม่เลี้ยงด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบช้าต่างๆนานากล่าวหาว่าเกียจคร้านมารยาต้องการหลีกเลี่ยงการทำงาน เป็นอะไรเพียงนิดๆหน่อยๆก็ทำสำออยหวังจะให้พ่อสงสารตะโกนปาๆว่า เมินเสียเถอะเอ็งน่ะมันลูกขี้ข้าเขาไม่อะไรเยดีเอ็งเสียเวลาหรอกว่า มีที่ซุกหัวนอนมีข้าวกินไปวันๆก็นับว่าดีถมเถไปแล้ว ขืนไม่รู้จักเจียมกะลาหัวข้าจะให้พ่อเขาเฉดหัวเอ็งออกจากบ้านนี้กลายเป็นขอทานขาเป๋หรือหมาข้างถนนเข้าสักวัน เมื่อหมกอยู่ในห้องอันอุดอู้เพียงลำพังสมพงษ์ก็ได้แต่ร้องไห้เบาๆปล่อยให้น้ำตาไหลรินลงมาอาบแก้มเงียบเชียบด้วยเกรงว่าจะได้ยินไปถึงหูของแม่เลี้ยงมีหวังโดนทำโทษแน่ ข้าวสวยกับไชโป๊ผัดไข่เย็นชืดวางแบอยู่ในจานสังกะสีใกล้ๆตัวมีแมลงวันไต่ตอมไหนจะเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวไหนจะคับแค้นใจสารพัดอย่าง ถึงจะหิวโหยเพียงไหนก็กล้ำกลืนอะไรไม่ลงคออาศัยน้ำฝนเพียงดื่มพอประทังชีวิตเท่านั้น หลายๆคืนก็หลับไปทั้งน้ำตาความครุ่นคิดว่าตนเคยกระทำบาปกรรมอันใดไว้หนอจึงต้องเกิดมาเป็นคนพิการกำพร้าแม่ พ่อก็ลุ่มหลงเมียใหม่ลูกใหม่จนลืมเลือนลูกเก่าเสียสนิท เด็กชายสมพงษ์ก็เคลิ้มฝันไปณดินแดนพิพากษาไฟนรกเรืองโรจน์ร้อนแรงจนแทบจะแผดเผาสรรพสิ่งให้มอดไหม้เป็นจุนวิจุนไป วิญญาณบาปทั้งปวงก็คลาคล่ำกันอยู่ในบรรยากาศอันแสนจะน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ตะละล้วนแต่มองหม่นมัวซัวตัวสั่นงันงกแววตาเต้นรัวด้วยความไหวหวาดสะทกสะท้านต่อชะตากรรมของตนอันท่านผู้เป็นใหญ่ขุมอบายกำลังทำการพิพากษาโทษณบัดนี้ ครั้นแล้วก็พลันถึงคราวซวยของชายหนุ่มผู้หนึ่งหน้าซีดเผือดถูกคร่าให้ออกไปหมอบกราบอยู่เบื้องพระพักตร์ของท่านท้าวยมราช ตรัสประพาสออกมาด้วยสุรเสียงกึกก้องกัมปนาทหน้าขนหัวลุกมีความว่า เจ้านั้นเป็นบุตรอกตัญญูก่อเรื่องเคืองเข็ญให้พ่อแม่เดือดเนื้อร้อนใจไม่มีวันจบสิ้น บางครั้งถึงกับร่ำไห้จนแทบน้ำตาเป็นสายเลือดแต่กรรมใหญ่หลวงของเจ้าก็คือมิได้สำนึกพระคุณท่าน ขึ้นเสียงโต้เถียงคำไม่ตกฟากจนถึงกับสูญพลันออกจากบ้านมารดาอารามรักบุตรก็ร้องห้ามวิ่งตามจนตกบันไดขาหักสลบคาที่ ชายหนุ่มผู้หมอบกราบอยู่ก็ยิ่งตัวสั่นสะท้านปานลูกนกต้องลมหนาวยิ่งกว่าเดิมสุรเสียงกร้าวกระด้างดังต่อเนื่องกันไป อาศัยว่าเจ้ายังมีคุณความดีติดอยู่ในกมลสันดานจึงระลึกตัวได้กลับไปประคับประคองดูแลรักษาผู้ให้กำเนิดเกิดความสำนึกตัวว่าได้กระทำบาปไว้เป็นอุกฉกรรจ์ ดีแต่ว่ามารดาไม่ได้ถึงแก่กรรมโทษทัณฑ์จึงผ่อนหนักเป็นเบา อันหนึ่งเล่าเจ้าได้กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีประกอบสัมมาชีพด้วยความหมั่นเพียรเลี้ยงดูบุพการีทั้งสองอย่างเต็มกำลัง จนท่านถึงแก่อายุไขจากนั้นก็ฝักใฝ่ในความดีและธรรมะของพระบรมศาสดาจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของเจ้า จงกลับไปเป็นมนุษย์อีกชาติหนึ่ง และได้รับผลกรรมตามวิบากอันเจ้าเคยกระทำไว้จงครบถ้วนทุกประการ สมพงษ์เติบโตขึ้นเป็นหนุ่มฉกรรจ์ไปไหนมาไหนด้วยไม้ค้ำยันกระโปกกระเพลกน่าเวทนา เสื้อผ้าเก่าคร่ำขมุกขมอมส่วนน้องทั้งสี่ล้วนแต่สุขสบายได้ร่ำเรียนกันสูงๆทุกคนไป เมื่อจบจากเมืองไทยแม่ก็ส่งไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกาบ้างยุโรปบ้างส่วนสมพงษ์ยังคงมีสภาพไม่ผิดกับคนรับใช้ เวลาออกจากบ้านก็ถูกล้อเลียนจนถึงเยาะเย้ยจนความรู้สึกของสมพงษ์เกิดความด้านชาแทบไม่รู้สึกรู้สาอีกต่อไปเพราะความเคยชิน เมื่อกลับบ้านก็จะมีข้าวสุกเย็นชืดกับไชโป๊ผัดไข่หรือไม่ก็ไข่เค็มที่ทำให้สมพงษ์จดจำฝังใจว่าตลอดชีวิตนี้จะมีอาหารเพียงสองอย่างเท่านั้นที่เหมาะสมกับตนไปจนชั่วกาลนาน เมื่อสมพงษ์อายุได้35 ปี บิดาก็ถึงแก่กรรมโดยสงบด้วยโรคชรา ครั้นทนายความเปิดพินัยกรรมออกมาปรากฏว่า ได้สร้างความตกตะลึงพรึงเพริดให้กับน้องๆทุกคน นั่นคือสมพงษ์ได้รับมรดกส่วนใหญ่เกือบทั้งหมด มีเงินสดและทรัพย์สินอื่นๆอีกประมาณ50 ล้านบาท คฤหาสน์เก่าแก่ในเนื้อที่ราว3 ไร่ริมถนนที่สมพงษ์เคยอาศัยอยู่ในฐานะคนรับใช้มาตลอดชีวิตนั้น ก็ตกเป็นของสมพงษ์แต่เพียงผู้เดียว แม่เลี้ยงกรีดร้องดุจคนบ้าเป็นลมไปหลายตลบ แม้ว่าตนและลูกๆจะได้รับส่วนแบ่งมากพอที่จะมีกินมีใช้ไม่เดือดร้อนไปตลอดชีวิต แต่ความโลภก็ก่อให้เกิดความผิดหวังเจ็บแค้นรักคนอับอายและสุดแสนโทมนัสแทบจะไม่เป็นสมประดี สมพงษ์ย้ายขึ้นไปอยู่บนตึกใหญ่ตามเดิมแม่เลี้ยงกับน้องๆพากันอพยพไปหาที่อยู่ใหม่จนหมดสิ้น เพื่อนฝูงและคนรู้จักในละแวกนั้นพากันแหนเข้ามาหาสมพงษ์เต็มบ้านไม่มีการล้อเลียนหรือเยาะเย้ยอีกต่อไปแล้ว ตรงกันข้ามพวกเพื่อนฝูงล้วนแต่สรรหาคำยกย่องสรรเสริญต่างๆมาป้อยยอจนไม่จบสิ้น บ้างก็หาคนรับใช้ใหม่ๆมาให้ทั้งหญิงและชายบ้างก็ทำตัวเป็นคนรับใช้เสียเองบ้างก็ชักชวนเพื่อนฝูงของตนให้มารู้จักกับสมพงษ์ และบ้างก็ชักนำสาวๆสวยๆมาให้ โดยแสดงกริยาท่าทางและพูดจาอย่างเปิดเผยว่าพร้อมที่จะปรนเปรอความสุขให้ทุกรูปแบบ ตามแต่สมพงษ์จะปรารถนา แต่ทรัพย์สินอันมหาศาลเหล่านั้นดูเหมือนว่าจะไม่ได้ทำให้สมพงษ์เปลี่ยนแปลงไปกว่าเดิมกี่มากน้อย ถึงแม้ว่าจะไม่ส่อมซ่อดุจคนจรจัดเหมือนเก่าแต่เสื้อผ้าก็เรียบๆง่ายๆมีเพียงไม่กี่ชุดเรื่องการเสาะหาความสุขทางโลกิยวิสัยซึ่งเพื่อนๆหมายมั่นปั้นมือกันว่าจะเป็นเหยื่อชิ้นเยี่ยมที่สมพงษ์หลงไหลหอมหวนยวนใจเพราะไม่เคยได้ประสบพบเห็นหรือลิ้มลองมาก่อน คงจะติดเนื้อต้องใจจนถึงกับลุ่มหลงมัวเมาจนโงหัวไม่ขึ้นยอมทุ่มเทเงินทองให้มิอั้นอย่างแน่นอน ปรากฏว่าคนพวกนั้นต้องประสบกับความผิดหวังไปตามๆกันสมพงษ์ดูเหมือนจะไม่ได้ตื่นเต้นกับผู้หญิงสาวสวยเหล่านั้น มียุ่งเกี่ยวด้วยบ้างตามประสาชายโสดจ่ายเงินทองให้ตามสมควรหรือสมน้ำสมเนื้อ มิได้ลุ่มหลงจนหัวปักหัวปั๊มอย่างที่หลายๆคนคาดหมายไว้ เมื่อมีการออกไปเที่ยวเตร่เปิดหูเปิดตาสมพงษ์ก็ใช้รถคันเก่าของบิดาคนขับคนเดิม ไปหาอาหารกินตามร้านข้างถนน ตอนแรกๆมักจะเป็นร้านสกุลไกรโภชนาซึ่งอยู่ใกล้บ้านสั่งอาหารง่ายๆที่เพื่อนฝูงนึกไม่ถึงมากินเป็นประจำผักบุ้งไฟแดงต้มจับฉ่ายปลาใบขนุนทอดยำกุ้งแห้งยำเกี๊ยมฉ่ายอย่างดีกับเป็ดพะโล้สักจาน และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไชโป๊ผัดไข่และไข่เค็ม ต่อมาถูกเพื่อนฝูงคะยั้นคะยอหนักเข้าสมพงษ์ก็ไม่อยากขาดที่จะไปนั่งกินอาหารในร้านใหญ่โตหรูหราจนกระทั่งเข้า coffee shop ของโรงแรม ซึ่งมีไชโป๊ผัดไข่กับยำไข่เค็มให้สมพงษ์ได้แกล้มเบียร์แต่ออกปากอนุญาตให้คนอื่นสั่งอาหารดีๆแพงๆมากินได้ตามใจชอบ เมื่อกลับถึงบ้านใหญ่โตเงียบเหงาน่าวังเวงใจ ดูๆไปก็ไม่ผิดกับเมื่อครั้งยังต้องอุดอู้อยู่ในห้องเรือนแถวของคนรับใช้เท่าไหร่นัก สมพงษ์จะนั่งที่โต๊ะอาหารเพียงผู้เดียวแม่ครัวตระเตรียมอาหารโปรดคือไชโป๊ผัดไข่กับยำไข่เค็มให้สมพงษ์เป็นประจำทุกคืน ชีวิตที่น่าจะอยู่ดีมีสุขกลับมีแต่ความว้าเหวอับเฉาโรยราไม่เปลี่ยนแปลง จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของสมพงษ์เมื่ออายุได้เพียง 45 ปี ความห่อเหี่ยวแห้งแล้งทั้งกายและใจ ไม่ผิดกับต้นไม้ที่โดนแดดโดนลมโหมกระหน่ำอยู่บนแผ่นดินอันทุรกันดาร หรือมิฉะนั้นก็เกิดจากความเจ็บปวดล้ำลึกทางจิตวิญญาณทำให้สมพงษ์หมดกระจิตกระใจจะอยู่ดูโลกหรือแสวงหาความรื่นรมของชีวิตให้ตนเองอีกต่อไป ลงท้ายก็ได้แต่นอนแซวอยู่บนเตียงอาศัยที่ว่ามีฐานะมั่งคั่งญาติมิตรก็มากหน้า ผัดเปลี่ยนมาเยี่ยมเยียนถามไถ่อาการว่าหนักเบาประการใดบ้างก็แนะนำให้ไปอยู่โรงพยาบาลดีๆจะได้มีแพทย์และพยาบาลสาวๆสวยๆมาคอยดูแลเอาใจใส่ใกล้ชิดเพื่อจะได้เกิดกำลังใจมีความกระปรี้กระเปร่าขึ้น เกิดความสดชื่นแจ่มใส รู้สึกคึกคักร่าเริงหายเจ็บไข้ได้ง่ายๆกว่าการอยู่ที่บ้านแต่สมพงษ์ก็บอกปัดไปไม่ใยดี อย่างมากก็แค่ตามแพทย์มาดูอาการฉีดยาบำรุงและจ่ายยาวิตามินให้ เพราะแพทย์เองก็ยังตรวจไม่พบว่าคนไข้มีโรคภัยอะไรกันแน่ บางคนบอกว่าสมพงษ์คงจะเป็นโรคขาดอาหาร เพราะกินแต่ข้าวเย็นกับไชโป๊ผัดไข่กับไข่เค็มมาหลายสิบปีอาหารดีๆไม่ยอมแตะต้องแม้ว่าจะมั่งคั่งร่ำรวยปานใดแล้วก็ตามที บางคนบอกว่าเห็นจะเป็นเพราะสมพงษ์นั้นขาดเมียสาวๆสวยๆเอาไว้พะเนาพะนอเอาอกเอาใจเป็นแน่นอน แต่บางคนที่รู้ตื้นลึกหนาบางดีก็บอกว่าบาดแผลเวอะหวะในหัวใจของสมพงษ์นั้นมีอาการหนักหนาสาหัสจนเกินกว่าจะมีแพทย์เทวดาใดๆมารักษาเยียวยาให้หายขาดได้เสียแล้ว ระยะหลังๆบรรดามิตรสหายต่างก็ค่อยหายหน้าไป เพราะสมพงษ์ไม่อาจจะพาไปเที่ยวเตร่เฮฮาเสาะหาความสุขกินอาหารดีๆแพงๆได้เช่นเดิม จะเอ่ยปากหยิบยืมเงินทองสมพงษ์ก็ดูเหมือนว่ากำลังหมกมุ่นครุ่นคิดอะไรบางอย่างอยู่หนักหน่วง จนไม่แยแสหรือสนใจญาติมิตรเหล่านั้นอีกต่อไป กระทั่งคืนสุดท้ายมาถึงสมพงษ์นอนนิ่งๆในตาลืมโพลงอยู่ในความมืดสลัวเพียงเดียวดาย มองเห็นแต่แดนพิพากษาอันเรืองโรจน์ด้วยเปลวไฟ วิญญาณบาปตะละล้วนหม่นหมองเศร้าสลดและหวาดหวั่นพรั่นพรึงกลัวเกรงในทัณฑกรรมอันตนจะได้รับ เบียดเสียดเยียดยัดกันเนืองแน่นอยู่ในนรกภูมิ ถึงเวลาที่เขาจะกลับไปอยู่ที่นั่นณแดนพิพากษาอีกแล้วหรือ ดินแดนอันน่าสยดสยองสุดชีวิตหวาดกลัวปิ่มว่าจะขาดใจตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่มีวันสิ้นสุดลงเลย ดินแดนที่ได้เห็นเพียงครั้งเดียวก็ติดหูติดตาจดจำรำลึกได้แม่นยำไม่มีวันลืมเลือนได้เลยจนตลอดกาลนาน ดินแดนที่ไม่มีใครหน้าไหนหลบหนีได้สำเร็จเมื่อวิญญาณหลุดลอยออกจากร่างโดยปราศจากความอาลัยใยดีในโลกมนุษย์อันไร้ความสุข สมพงษ์ก็เฝ้าแต่พะวงสงสัยอยู่ไม่เว้นวาย ท่านผู้เป็นใหญ่แห่งอบายภูมิจะมีคำพิพากษาในเรื่องราวของตนว่าอย่างไรกันหนอ